สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเกี่ยวกับการนำรูปผู้อื่นไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ และเรื่องที่ผมนำเสนอเป็นเรื่องที่สมมุติมานะครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องจริงนะครับ
สวัสดีโก้ วันนี้เลิกเรียนเราไปเล่นสวนสาธารณะกันไหม
หลังเลิกเรียนเหรอ ไปสิ
หงโก้คุยอะไรกันอะ
อ๋อ เราชวนโก้ไปเล่นที่สวนสาธารณะกันน่ะ บิ๊กไปด้วยไหม
หลังเลิกเรียนใช่เปล่า
ใช่ใช่
โอเคโอเคเราก็ว่างพอดีเดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้
งั้นเจอกันตอนเย็นนะ บรรยากาศตอนเย็นที่สวนสาธารณะดีจังเลยเนาะ
ใช่ใช่
เอ๊ะหงเราว่าแปลกๆนะ
อะไรเหรอ
เราคิดว่ามีคนแอบถ่ายรูปเอาหงไปอะ
ใช่ใช่ เราสังเกตมานานละ
ระวังนะเขาอาจจะนำอาหงไปตัดต่อก็ได้
จะบ้าเหรอ เขาอาจจะชอบเราก็ได้
The next day.
โก้บิ๊กแย่แล้ว เราโดนนำรูปไปตัดต่อโปรโมตเว็บพนันอะ
ไหนอะเอามาดูหน่อย
ไหนอะเอามาดูหน่อย
อ๋อหอนี่มันการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลชัดๆ
ว่าแต่การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลคืออะไรอะ
การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลคือ การทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย เสียชื่อเสียง ได้รับผลกระทบจากการกระทำนั้นๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการกระทำโดยเจตนาหรือจงใจ หรือประมาทเลินเล่อก็ตาม
อย่างเช่นกรณีของหงเนี่ยคือการโดนนำรูปไปใช้เพื่อทำให้เกิดผลประโยชน์ต่อตนเองซึ่งมันผิดกฎหมายการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างเช่นที่เอาไปใช้เนี่ยคือการโปรโมทเว็บพนันใช่ไหมเราก็สามารถเอาไปแจ้งที่สถานีตำรวจได้เลยว่าเราโดนนำรูปไปแอบอ้างในทางที่ผิด แต่ไม่ต้องไปกลัวนะหงแค่บันทึกหลักฐานโดนตัดต่อแล้วนำไปแจ้งความกับตำรวจให้ตำรวจดำเนินการทางกฎหมายแค่นี้ก็สบายใจได้ละ
สวัสดีครับ ผม พลตำรวจเอกณภัทรชูสอนครับเป็นคนกาฬสินธุ์ครับผม
ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะ เราสบายใจขึ้นเยอะเลย